ตื่นมื้อเช้ามากะสิย่าง ดักตักดักตักลงคือเก่า สบายดีเด้อป้าลุงเอ้ย ไปลูกย่างบัดนี้ ฮะ คือว่าว่ะ มีหน้าบ่ห้อง หรือประตูบ่ เบิ่งแม่เอาให้ อืม ไปย่างลูกบัดนี้ อืม ข้าวกระชุกเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ย่างลูกละ ย่างไหมมันแดดนะ ไป มาจับ แม่ตกเลย แม่ตกตุ้ยเองนี่ เออเอาย่างมันนี่เกี่ยงอยู่มันนี่เออย่างลูกละเออ ไอ้สามห้าบ่ เอียง ไปย่างไหม ไปกินอยู่เทียงคนนั้นหรอ มึงไงแม่จ่อยนะมึงไงแม่จ่อยสิเอามือไรอุ้ม แม่กระตาสองอันผู้ <laughs> อาจบ่เพลงแม่จ่อยบ่ว่านี่ เบิ่งแม่อุ้มมา อุ้มมานี่มัน ขนไปแล้วหมู่บ้านนี่ประตูแล้วขนหมดเลย สินอนเจ็บแน่หรอวะเนี่ยมันไปข้างอยู่ต้นหมด <laughs> เดี๋ยวจะไปข้างอยู่ต้นหมด เออ ทำให้อื่นสิว่าแล้วเนี่ยไปหน้าต้นเนาะ ข้างพุ่นไปแล้ว อ้ามึงนี่นกกินข้าวฮะน่ะ นกกิน เอ็นาสระเกอยู่หน้าวะเอ็นาสระเก สระกอยมาหน้าได้นี่จ้ะ มาสนาแล้วไปสระกอยมาได้ได้นี่ค่ะ ห้องบ่าวอยู่มาลัดเอาดอก ห้องบ่าวไป มาเว้ยค่ะ มาหาบ้านแน่บ้านเมื่อยค่ะ อันนี้เล่เล่มีนามีนามีนา เห็นมีนาว่ะ มีนาตัวมาลัดกันด้วยเหรอ แต่ครัวแต่ครัว แต่ครัวแต่ครัวอึ๊บ <laughs> ไปย่างมานี่ ย่างมาเนี่ย ไปไปเมื่อเถียงไป ไปเลย ห้อนแดดนี่ไป เดี๋ยวเออหน้าไปดิ่งน้ำเหรอ ไอ้หน้าหากระตื่นยักษ์นี่ ไอ้หน้าหากระตื่นยักษ์นี่นะ แต่ครัวแต่ครัว แต่ครัวแต่ครัว ดูไปปะละแล้ว มาแล้วเชียว บอกไป พี่ลุงย่างทั้งนี้ลูกย่างพี่ชนรถไถนะพี่ย่างห้อม มึงเนี่ยหมาโฉแท้นี่นะ เจ๊ โอ้โอ้โอ้ ไปย่างไปไหนเราบ้าอยู่เทียงใช่ไหม มันตกแล้ว <laughs> บ้าสิ อ่ะจับหูจับจับจับหัวข้างในลูก จับเออเวลาขึ้นเฮือนนะ จับจะได้ขึ้นเป็น จับเด้อ จับเด้อแม่เปิดประตูให้เด้อ จับเด้อ ขึ้นมา
มาไหม
มีตู้นะ ตู้ลงเจ้าขาวแล้วจัก เอาให้แท้
โอ้สบายดีป่าลุง
เอา โอ้ ตู้ก็มีตู้ลงแล้ว มันจะไปข้างอยู่ต้นนะตู้เอ้ยมืดซ้ำ
อืมมืด ฝนตก
เอาเฮ้ยใส่ตู้เย็นเลยเฮ้ย
โอ้แลมบ่เลย อ่า
ก็ได้เกี่ยวเข่าเมื่อยๆวะ พัดมาบวบ เนี่ยร้องมาจิตุ่มผ่าแล้วบ่นะใช้มีดมินจ้ะนะลูก เล็กตะปูประตูอันนี้ เดี๋ยวสิว่าลืมของเรา เนี่ยตัวนี้ก็ซื้อเนี่ยนะอันเดียวกันโอ้ อันเดียวกันก็ซื้อ อู้บดคักอีเดมื้อนี้ แต่ฝนตก <laughs> บอกประตูไว้ว่าบ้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 าสั่นประตูไว้ให้ประตูมากินกระแลมได้นั่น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 เห็นบ่เห็นบ่สั่นอยู่โต้เหรอสั่นสั่นสั่นให้เราเดียวมึงนะ สั่นเออ <laughs> กินไหมอ่ะนมเวียดได้หากแซ่บอยู่แล้ว
โอ้
เราบ่แน่มึงบ่ เราแน่มึงอยู่บ่ ใช่ ตู้เหรอ หลานมาแล้วเหรอ ฝนสิตกแล้วเหรอ ออกตู้แม่ แม่มืดจับ โอ้แน่นอนแน่มื้อนี้เนาะ
เชื่อ มือ
มีอยู่บ่เฮ้ยเปอร์เซ็นต์มันน่ะ
ครับ
กันเบิ่งของกันโมเมนต์ เขาที่แน่ๆมื้อนี้มื้อนี้ที่ห้าเนาะเขาว่าที่หกที่เจ็ดเขาว่านะ
แต่ว่าพี่พี่ขาย
เอาเอาเอาไปหาว่าไว้ผ่าว่าได้นะ บอลข่าวแล้วบ่
เออกิน มามา
มันไปเติมน้ำมัน มันหมดเบิดเลย ก็ไปเปลี่ยนเบรก ใช้มิดบินเจ้าเฮียไปแล้วเจ้าลูกนะ มาแม่เอาให้มา
เอาขนมยังให้ขนมยังเลยจะแซ่บแซ่บ
อืม ขนมเบียกเถอะ
กุ้ง
นี่นี่นี่ มันแซ่บอยู่แล้วแต่ว่ามันหักจะคิ้ว ไปกินไปกินนั่นคือคักอยู่ เอา จงเอาลูก ไปพากับอาทองมากมากเลย
อืม
กินข้างแรกมันก็คิวอยู่กินไปกินมากก็แซ่บเนาะ
อืมนัวเนาะ มันเผ็ดเลย เล็กน้อยกินบ่ได้ดอก
บ่ได้ให้กินถอกออกลูกถอกออก เออ บ่ได้ปั่นว่าว่า ฮะ ถ้าแน่เดี๋ยวนี้ดึงเลยตื่นมากก็บ่ให้เดี๋ยวนี้ ตื่นมาแม่เฮ็ดหยังก็นั่งเฝ้าอยู่หั่นแหละ อืม
No.
ห้องห้องตู้ไว้ไว้ห้องตู้ไปกินกระแลมไป
ดูลงตรงนี้
เฮ้ย บอก มีตู้ไว้ใช่มีตู้ก็ไปบอก
จะไปทางไหนตู้แนมเป็ดจะ กอดเป็นออกไป
ห้องใช้เราไปอะไรวะ จะเราไปทางใดเลย สั่นแล้วดู เราไปเลย จะเราไปใส่ เราไปพักเมื่อยอะบ่ วะ โอ้ยานฝนตกพี่น้องเจ้ายานฝนตกก็เกี่ยวก็อยากบ่ำได้เติบแล้วนี่นะ ไผ่กระโจะชิแซว จักอันใดกันแน่สิมาบอกว่า จักสีลมจักสีแมนพ้น ใช่ประตูนะสั่นมังนู้นเลยเดี๋ยวมังนู้นจำสั่นนะ สัญญาณห้องประตูอ่ะนี่ เอาละ สัญญาณห้องตู้อ่ะ นี่นี่เรามาพี่พี่เรามายังพี่
เสียงหยังก็ให้
พี่
มาแกรกแกรกแกรกนี่ฮะ
เนี่ยเรามาเลยเห็นละ
บ่เลย
พอพอจิพอจิบตกว่าพอคือมืดแท้
นั่นแหละจังหวะตัว
มีผล
หัวยังบ่รอดอยู่มื้อนี้
ขนาดเบรกแกนแล้วเกี่ยวหน่อยเดียวได้ยังว่าว่าสิฮุบแต่คืนนี่แหละวะ
มันมันยังมีผลอยู่นะช่วงสิบโมงนี่เลย
บอก
นี่นะ
สิบโมงสิบเอ็ดโมงนี่นะ
มืดมาได้เด้น่ะมืดมามืดมาเลย
เอาขนมไปตู้ลูกห้องตู้ขึ้นมาเทิงเฮ้
เดี๋ยวถึงเมื่อ หัวมืดมาหัวพัง
โอ้มีแน่น่ะมีอยู่ โอกาสตกร้อยเปอร์เซ็นต์กูแต่ว่ามันสิตกแห้งแค่ใดก็บ่ฮู้เลย
ห่านร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะมันจะไปข้างอยู่หน้าต้อนเจ้า เอ๊ะจะข้างอยู่หน้าต้อนเจ้าเด้อสิบงู เชื่อเชื่อไงแล้วนะวัดย่อแยงขึ้นดูฮุบเอา
สิแห้งแค่ใด
เมื่อยเลยเนาะ เอาเอา
มืดมาแหละ มืดมาครับ
เกี่ยวกับ เป็นตาเมื่อยยาม
ฮะ
เข่าเซ่แล้วนี่
ว่า
น้ำทางบงนึงนะ เซ่เกี่ยวเกี่ยวง่ายครับผม
จะก็จะกินหลายลูกกินหลายเบื่อเลยค่ะ
เกี่ยวเศร้านี่ได้หนานึง
ใส่เบานะใส่เบานะ
มาเห็นไหม ชื่อชื่อไม้ใช้เอ็มยังไง
วิตามิน วิตามินซี ชื่อเพื่อนแต่ไหม บอกบอกบอกแล้วว่าแม่ชื่อเพื่อนไอชโยค่ะ
มาแก้มา แก้มา
เบิดระบอนเก่านะคือสิแกะ
เบิดแล้ว เอา
ขอบใจก่อนขอบใจก่อนลูก ใจมากติ
ในตลาดเลยมาบ่นาง
ไปเติมน้ำมันได้ เติมมันก็ไปเปลี่ยนเบรกรถ เบรกรถเบิดอะเพิ่นว่า มีตู้แล้วไปใช่ค่ะ
เดี๋ยวฟังเพิ่นก็ว่านะครับก็ลงที่นี่แหละ
โอ้บ่เห็นเอาเขาท่วม ตู้เกี่ยวเขากำเลย แล้วเขากำมาใหม่ใหม่มาวัดเลยนี่นะหนึ่งนี่เนาะวะ
ว่า โอ้ยได้กินยังไงดิ เบย
เอาให้ตู้เนี่ยดู
ได้กินยังไงดิ
ให้ตู้กินน้ำเนี่ย
โอ้ยตู้กินน้ำกลัวนี่
เอาเอาขนมมานั่นได้ให้ตู้เนี่ยเอาตัวได้ให้ตู้นะ
กินน้ำกลัว
เอา เอ บี ซี ว่าให้ตู้นะ
ไหน ไหน มา
เกี่ยว
กระแลมนะตู้เย็นเด้อ กระแลมเพื่อนทำไมนะกระแลมหลอดเลย
จะเอ
ตกแล้วมันเช้านี่มันแดดได้มันสวยมาจนมันบดเขาบดเขาแล้วนะ
จะมันจะมามันบ่มีอกเปอร์เซ็นต์อันตกกะ บดไปสี่กะคักอยู่เกี่ยวฮะ
โอ้ยบุเรือแล้ว นี่อยากจะเกิดจังหน่อยนะครับแห้งหรือโบกะ
เนี่ยว่าประตูมันแกะออกเป็นแหละ
เป็นแล้วว่าเดินที่เนาะนี่โอ้ย
เออ
ว่า
หลานจนหัว
งานอยู่ควันนี่
เอ้ ตู้แกะขนมเป็นลานหัวว่ะ
ตู้บ่เคยกินขนมให้เนาะ แกะบ่เป็นเลย
นี่กินน้ำลานติ
งานอยู่ควัน มันก็ใช่กันเฮ้ยตู้เกียร์เขากำเพิ่น นกจะกินมั้ยล่ะ มันมักจะก้าวเขาเพราะมันแช่น้ำนะ
นางน้องนกไปไปหาตู้กินมาทำไมไปมิดมินน่ะไป เจ้าอย่าพากินเบิดได้แม่นกินบัด
เออกินบาเดียววะอ่า
เห็นว่ากันเนาะ
มันยังเนี่ยอ่า ฮะ ฮะ เฮ้ย
เฮ้ย
เกี่ยยังไง
มันบ่ได้หล่นนะ
รุ่นนะ
นู่นนะ
นุ่มนะ
ติดน้ำหันไปแล้ว
น้ำมือว่านะยังไม่หล่นนะเอออุ้
<laughs>
ยตัวเองกำไม่ใน
เอาละ
เป็นไรให้บ่าวซีมแน่ให้บ่าวซีมแน่
กินแล้วบ่กินแล้วตัวนี้หนึ่งนะ
ให้บ่าวซีมให้ให้ประตูซีมน้ำตั้งแต่ประตูกินข้าวแซ่บฮะ
นี่
<laughs> ให้ประตูซีมแน่ลูก ให้ประตูซีมแน่
เนี่ยเนาะ เห็นเนาะเห็นเนาะมา
บ่เฮาบ่อยากมันกินหลายเลย
ฮะ
กินห่อห่อหนึ่งเลย เอ้ยให้ตู้ซีมหน่อยไว้เอ้ยนากับบุมาดิดน้ำเจ้า เอ้ยนากินกินน้ำกัน
แต่เด้อ นี่นะทำตื่นนอนเนี่ย
ตื่นนะ ห้องมีตู้อยู่ค่ะ
ชันของชันลุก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 ตื่นแลู้ว
ไม่ต้ชิดอกคนชิตกแล้วเหรอ
ผมตกเลย ให้ล็อกประกำมาเถอะ
<laughs> แบกขึ้นมาแล้วติ
หืม
ให้บ่าวกินละ อันเดียวกันอันเดียวกันกับน้ำกระปุกนี่นะแต่ตัวนี้สีแซ่บกว่าจัก
ติดหน่อยไปใส่ที่ไหน
อันเดียวกันนะว่าว่า เนาะ เอ บี ซี กินบ่ข้าวนี่ดอก กินแม่ข้าว ไป บ่กินบ่
ไม่อยากว่าเขา
กินบ่ข้าวแล้ว
เขาไว้ เฮ้ยบ่ได้ตัวนี้มึง
ตอนชิม บ่กินตอนนั้นโนเพชร
มันสิแสบมันสิแสบ
เพชรเพชรแสบตาฮะ
หึ
แสบตา
เอาหนึ่งอ่ะ
ไงตู้เห็ดยังไง อยากขับตู้แล้วนะ <coughs> เรายาใส่แล้วแบบนี้เนาะ
วันนี้นะ
มันว่าสิไปกับคุ้มเพิ่นน่ะ
คุ้มข่าวท่าแล้ว คุ้มน่ะไปอเมซอนคุ้มน่ะตัวข่าวเซเว่นน่ะมันอยู่ใกล้ๆกัน
อ๋อ
นะ
เอาเอานอนลงกะ
เป็นพนักงานเซเว่นนะ
ไปลงเกี่ยวขับปะ
อืมอืมอืม
ไปบ่ ไปบ่ ไปบ่ไป จักไหน ไปไปเกี่ยวข่าวปะเกี่ยวข่าวเสือตู้ปะ ไปไหม
เดี๋ยวชมปุเป้ปุเป้
ไปไหม เงี้ยไปตู้งี้เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเรื่อยเลยนี่ไป เกี่ยวข่าวเสือตู้ไป อืมบ่ไปบ่
เออเมื่อยเกี่ยวนะ
เบิ่งแม่มึงมามันยังอยู่บ่ กินลายแท้ อ่ะ ยังเหลือมิดนึงนี่ อ่ะเบิดแล้ววัน แล้ว มาแล้ว ขอบใจไปก่อนแม่ซื้อให้ขอบใจก่อน ขอบใจ เฮ็ดไปจ้างนะเฮ็ดจ้าง
เปลี่ยนมาแต่สูง
อยู่อยู่น้ำบ่าวเด้อแม่ลงเกี่ยวเขากำซอยไม่ตู้เด้อ เด้อ
อืมอยู่เก้าแล้ว
เอาสิเป็นหยัง เด้อ ทางไงแม่ก็มาแล้วเกี่ยวน่ะ เกี่ยวเขากำมาหนึ่งกินเด้อ มาทุบปุ๊ปุ๊นี่เด้อ หนึ่งแกงข้าวอ่อนๆ แก่อยู่บ่
มันย่างมาจะที่ผู้ใดย่างมาจะ เลือดหัว
บ่แล้วเขาย่างมาพานมาส่งห้องนี่แหละ
แม่มันกลับไป
อืม มันบ่าเบรกรถเบิดมันบ่ เขาก็เลยให้มันไปใช้
แม่คงเข้าบ้าง
มาพี่จะเอาให้
ตุ้มก็บ้าก็บอออกบ่เป็นเลย
เอามือเอามือเซยขึ้นน่ะลูก ว่า ติ้งนองบ่อนสาวติ้งนองบ่อนนี่น่ะ ติ้งนองก็อยู่นี่อยู่ที่อยากไปเพิ่นอยากไปแล้วผู้สาวนี่น่ะ
แม่ มัวกินน่ะ
เอา
เขาไปกินยาเนี่ยแม่
บ่ได้แม่กินข้าวดอกมื้อนี้กินยา
สีมอดมันมอดมันมัน
ป้าป้าสาวพี่น้องเนาะลงเกี่ยวข้าวก่อนสวยละ ลงไปเกี่ยวอันเขากำซอยไม่ตู้ก็ขึ้นมาแล้วเขานี่แล้วก็สิเกี่ยวแล้วมัน พังมึงบ่ ป่ะไปลงเนาะ
เป็นเจ้ากันแล้วนะขอบตังค์ลองแทงเลย
แล้วสบายดีเด้อ